ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นด้วยภาษา Python นะครับ ก็สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเขียนโปรแกรมใหม่เนี่ยผมก็ขออธิบายคำว่าภาษา Python ก่อนเพราะภาษาเนี่ยมันก็เหมือนเวลาเราพูดคุยกันนะครับมีภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาต่างๆหน้าที่ของภาษาก็คือให้เราคุยกันรู้เรื่องใช่ไหมในการเขียนโปรแกรมก็เหมือนกันครับภาษาโปรแกรมของเราคือเป็นตัวที่ให้เราคุยกับคอมพิวเตอร์รู้เรื่องเป็นตัวที่ทำให้เราเวลาจะสั่งงานโปรแกรมให้มันทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้เราต้องมีภาษาในการคุยกับคอมพิวเตอร์ซึ่งในคอร์สนี้เราก็จะใช้ภาษา Python แต่สำหรับบางครั้งเราอาจจะไปได้ยินภาษาอื่นก็มีอยู่เยอะมากมายเช่นภาษา C เอย C plus plus Java พี เอช พี พวกนี้จะมีภาษาเขียนโปรแกรมอยู่เยอะมากก็จะเกิดคำถามว่าทำไมคอร์สนี้ต้องสอนภาษา Python ด้วยล่ะ ภาษา Python มันก็มีข้อดีอยู่ครับก็คือว่าอันแรกเลยเนี่ยเป็นภาษาที่เริ่มเขียนง่ายสำหรับคนที่เริ่มต้นเนี่ยจะค่อนข้างเริ่มเขียนได้ง่ายกว่าภาษาอื่นนะครับ สองคือโค้ดภาษา Python เนี่ยจะเป็นโค้ดที่อ่านได้เข้าใจง่ายแล้วเป็นระเบียบเนื่องจากว่าภาษา Python มันจะมีการบังคับหลายๆอย่างเช่นบังคับให้ต้องมีการย่อหน้าจัดโค้ดให้ตรงกันเพื่อความเป็นระเบียบสวยงามข้อดีก็คือว่านอกจากเวลาเราดูโค้ดตัวเองเป็นระเบียบง่ายแล้วเวลาคนอื่นจะมาช่วยเราเนี่ยพอเราเพิ่งเริ่มก็ต้องให้คนอื่นมาช่วยคนอื่นก็จะช่วยดูโค้ดเราได้ง่ายขึ้นไปด้วย ข้อที่สามก็คือว่าความรู้พื้นฐานของภาษา Python เนี่ยสามารถเอาไปต่อยอดภาษาอื่นได้เช่นพอเราเรียน Python จบเราจะไปเขียน C C plus plus Java พี เอช พี เนี่ยคอนเซ็ปต์พื้นฐานจะคล้ายคลึงกันสามารถนำไปใช้ต่อกันได้ แล้วก็นอกจากนั้นภาษา Python เนี่ยสามารถนำไปใช้งานได้จริงด้วย ก็เลยจะมาให้ดูตัวอย่างกันว่าใครเอาภาษา Python ไปใช้กันบ้าง เช่นอันนี้ตัวอย่างแรกทุกคนคงรู้จักกันดี Google Google เนี่ยตอนที่เขาเพิ่งเริ่มตั้งบริษัทครั้งแรกเนี่ยตัว Search Engine ที่เอาไว้ค้นหาเว็บต่างๆเนี่ย ตัวแรกที่เขาทำขึ้นมาก็ใช้ภาษา Python ในการเขียนขึ้นมา หรือว่าอันนี้เป็นยุคใหม่หลายคนน่าจะใช้งานกันอยู่ Dropbox ที่เอาไว้ใช้แชร์ไฟล์กัน Dropbox ก็เป็นบริษัทที่ใช้ภาษา Python เป็นหลักเลยในการพัฒนา Product ของเขา หรืออันนี้อันนี้บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อ Blender แต่ถ้าเกิดพูดถึง ทรี ดี Max Maya ที่เป็นโปรแกรมที่สำหรับปั้นสามมิติ ทุกคนคงรู้จัก Blender ก็คล้ายๆ ทรี ดี Max กับ Maya เพียงแต่ว่า Blender เนี่ยเป็นโปรแกรม Open Source ให้คนเอาไปใช้ได้ฟรี ซึ่งโปรแกรม Blender เองก็ใช้ Python เหมือนกัน นอกจากพวกโปรแกรมที่เราเห็นแล้วก็จะมีโปรแกรมที่เป็นสำหรับแลกเปลี่ยนไฟล์ อันนี้ BitTorrent น่าจะรู้จักกันหมดนะเวลาเราแชร์ไฟล์แลกเปลี่ยนไฟล์ หรือว่าแม้กระทั่งในองค์กรใหญ่ๆ เช่นองค์กร NASA ที่ทำไปสำรวจ อวกาศก็จะมีการใช้ภาษา Python กันเยอะมาก หรือแม้กระทั่งเอาไปทำเกม อันนี้เกม Civilization ภาค สี่ เป็นเกมที่ทั้งเกมเขียนด้วยภาษา Python เลย ก็เห็นว่าภาษา Python มีการเอาไปใช้ได้แพร่หลายมาก ดังนั้นสิ่งที่เขียนไปคือไม่ใช่ว่าเขียนโปรแกรมเบื้องต้นได้ แต่พอจะไปเขียนโปรแกรมจริงต้องเปลี่ยนภาษาก็ไม่จำเป็นภาษา Python สามารถนำไปใช้พวกนี้ต่อได้ เอาล่ะคราวนี้เรารู้จักภาษา Python แล้ว ต่อมาก็คืออยากให้เรารู้จักว่าโปรแกรมก่อน ให้ทุกคนเข้าใจความหมายของโปรแกรมตรงกัน เพราะว่าเราจะเขียนโปรแกรมกันใช่ไหมถ้าเกิดเราเข้าใจไม่ตรงกันเดี๋ยวไปต่อลำบาก โปรแกรมคืออะไร อันนี้ตัวอย่างแรกที่เราเคยเห็นกันเนี่ยแบบอันนี้ desktop application เช่น Microsoft Word Excel อะไรก็ตามที่เราดับเบิลคลิกบน desktop แล้วก็เปิดขึ้นมารัน อ่านี้เห็นชัดว่าเป็นโปรแกรม อันนี้ล่ะ Web Application พวก Facebook เอ่ย Gmail เอ่ยที่เราใช้ผ่านบนเว็บเบราว์เซอร์ พวกนี้ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมเหมือนกัน อันนี้ Mobile Application อ่ายุคนี้กำลังมาแรงเขียนแอปกัน ก็ถือเป็นโปรแกรมเหมือนกัน โดยอันนี้เดี๋ยวผมจะมีภาพตัวอย่างตัว Mobile Application ให้เราเห็นอันนึงเป็นโปรแกรม ชื่อว่า Swipe มันเป็นโปรแกรมสำหรับคีย์บอร์ด เอาไว้ทำนายคำว่าเวลาเราพิมพ์คำปุ๊บ แล้วคำถัดไปมันจะทำนายให้ว่าคำต่อไปน่าจะเป็นคำว่าอะไร เดี๋ยวให้ลองดูกัน ก็คือในวิดีโอเนี่ย เห็นว่า เราจะทำการค่อยๆพิมพ์ คำเข้าไป แล้วคราวนี้มันก็จะทำนายว่าคำถัดไปที่เราจะพิมพ์เป็นคำอะไร อ่าโอเค ก็อันนี้เห็นแล้วตัววิดีโอ Swipe ก็เดี๋ยวในคอร์สเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนจากเบื้องต้น แต่ว่าพอเรา เรียนจบเราจะสามารถสร้างโปรแกรมอะไรบางอย่างที่มาช่วยในการทำนายคำได้คล้ายๆเจ้า Swipe ตัวเนี้ยกัน ก็เดี๋ยวรอติดตามกันไปดูนะครับ อันถัดมาอันนี้เรียกว่าเป็น command line tool command line tool ก็คือบางคนที่อาจจะรู้จัก DOS นะไม่คงยังทันกันอยู่เนาะยุคนี้ DOS ที่เป็นหน้าหน้าจอดำๆขึ้นมา หรือถ้าเกิดใช้พวกใน Linux หรือ Mac มันก็มี terminal ที่เป็นจอดำๆขึ้นมา เราก็สามารถเขียนโปรแกรมที่เรียกว่าเป็นสคริปต์ที่พอเราสั่งรันสคริปต์ปุ๊บมันก็จะคืนคำตอบให้เรามา อันนี้ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมเหมือนกัน ดังนั้นสรุปคือว่าทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยเป็นโปรแกรม แต่เป็นโปรแกรมในขณะที่ user หรือผู้ใช้ทั่วไปมองเห็นว่ามองเห็นผลลัพธ์ของโปรแกรม จริงๆแล้วโปรแกรมมันเป็นแบบนี้ ก็คือเป็น โค้ดเห็นไหมเลยมีโค้ดต่างๆเขียนจริงๆแล้วโปรแกรมมันคือชุดคำสั่ง หรือบางครั้งก็เรียกกันว่าเป็น source code source code คือเพื่อส่งไปให้คอมพิวเตอร์ทำงาน เช่น ดูตัวอย่างจากภาพนี้มีคอมพิวเตอร์อยู่ใช่ไหมครับก็มี source code ของโปรแกรม ก็คือจริงก็เรียกว่ามันก็เป็นโปรแกรมแหละ โปรแกรมที่เราเขียนขึ้นมาเนี่ยหน้าตาแบบนี้เป็น source code แล้วก็ส่งเข้าไปประมวลผลที่คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ก็จะให้ผลลัพธ์ของการทำงานออกมา เช่นเมื่อกี้ที่เราบอกว่าโปรแกรมของเราเป็น terminal จอดำๆนะพอเราสั่งโปรแกรมไปปุ๊บมันก็จะบ้วนผลลัพธ์ของการทำงานออกมา ดังนั้นในคอร์สนี้เนี่ยคำว่าโปรแกรมเราจะหมายถึง source code ที่เราเขียนขึ้นมา การเขียนโปรแกรมก็คือการเขียน source code นี้ขึ้นมานั่นเอง อ่าโอเค ก็ในวิดีโอนี้เรา intro กันแค่นี้ เดี๋ยวในวิดีโอถัดไปเราจะมาเริ่มเขียนโปรแกรมกันจริงๆ ดูเลยโปรแกรมแรกกันครับ